วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงไคโร สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงไคโร โดยมีนายธนวัฒน์สิริกุล เอกอัครราชทูตณกรุงไคโร นายอัสลาฟโซบี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเยาวชนและกีฬา ในฐานะผู้แทนรัฐบาลอียิปต์ นางสาวซันมาสนาตี เลขานุการเอก กรมพหุภาคีด้านเศรษฐกิจ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ประสานงานประจำพระองค์ เอกอัครราชทูตณกรุงโรม ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร รองอธิบดีกรมพิธีการทูต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร เฝ้ารับเสด็จ ก่อนประทับรถยนต์ที่นั่ง เสด็จไปยังโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร โรงแรมที่ประทับ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีประชากรกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านคน อาศัยอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำไนล์และคลองสุเอซ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในทะเลทรายซาฮารา ใช้ภาษาอาหรับเป็นภาษาทางการ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ด้านเศรษฐกิจและการค้า มีอุตสาหกรรมหลักคือ สิ่งทอ การแปรรูปอาหาร การท่องเที่ยว เคมีภัณฑ์ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และปิโตรเคมี ประเทศไทยกับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์อย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ เมื่อวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เสด็จถึงโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร โดยมีนายจตุพรชัยอยู่สำแดงกิจ อัครราชทูตที่ปรึกษาพร้อมภริยา นายนิวัฒน์อภิชาติบุตร อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ ข้าราชการพร้อมคู่สมรส และเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงไคโรเฝ้ารับเสด็จ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที เสด็จออกจากโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร ไปยังพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียน ตามคำทูลเชิญของนายอับดุลฟัตตาอัสซิซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ โดยมีพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี มกุฎราชกุมาร พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้นำและผู้แทนจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมพิธี อาทิ ราชอาณาจักรสเปน ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ประเทศญี่ปุ่น และรัฐคูเวต ภายในพิธีเปิดมีการแสดงดนตรีโดยวงดนตรีและนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลก การแสดงแสงสีเสียง ถ่ายทอดเรื่องราว Oriental Belt และความเป็นมาของการออกแบบพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียน ซึ่งการออกแบบอาคารเป็นการผสานแนวคิดร่วมสมัยกับสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณ ใช้รูปทรงสามเหลี่ยมและแนวอาคารที่สอดคล้องกับพีระมิด เพื่อให้ผู้มาเยือนสัมผัสถึงความเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันอย่างกลมกลืน และสามารถมองออกไปเห็นมหาพีระมิดแห่งกิซาจากภายในอาคารอย่างงดงาม นอกจากนี้มีวิดีทัศน์คำกล่าวของผู้อำนวยการใหญ่ องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถ่ายหัวใจและปอดชาวอียิปต์ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ รวมถึงการแสดงเรื่องการเดินทางแห่งสันติภาพ จากนั้นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์กล่าวเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียนอย่างเป็นทางการ พิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียนอยู่ห่างจากมหาพีระมิดกิซาประมาณ สอง กิโลเมตร ก่อสร้างด้วยงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเป็นเงินสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นในรูปแบบของเงินกู้ผ่านองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือไจก้าประมาณ แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และงบประมาณของรัฐบาลอียิปต์รวมทั้งเงินบริจาค โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นำเสนออารยธรรมอียิปต์โบราณ มีพื้นที่ใช้สอยรวมกว่า สี่แสนเก้าหมื่น ตารางเมตร และพื้นที่จัดแสดงกว่า เก้าหมื่นสองพัน ตารางเมตร ภายในแบ่งการจัดแสดงเป็น สิบสอง ห้องหลักที่เล่าเรื่องราวของสังคม ความเชื่อ และกษัตริย์ในแต่ละยุคสมัย มีการจัดแสดงโบราณวัตถุมากกว่า หนึ่งแสน ชิ้น ซึ่งเป็นโบราณวัตถุในยุคสมัยอียิปต์โบราณจำนวนมากที่สุด โดยเฉพาะสมบัติล้ำค่าของกษัตริย์ตูตันคามุน ที่นำมาจัดแสดงอย่างครบถ้วนเป็นครั้งแรก นับแต่การค้นพบหลุมฝังพระศพเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห หกสิบห้า รวมถึงรูปปั้นรามเสสที่สอง เรือพระอาทิตย์ของกษัตริย์คูฟู รูปปั้นพระราชินีเนเฟอร์ติติ และโบราณวัตถุหายากต่างๆ นอกจากนิทรรศการถาวร ยังมีนิทรรศการชั่วคราว และศูนย์อนุรักษ์วัตถุโบราณขนาดใหญ่ ส่วนห้องโถงหลักมีรูปปั้นรามเสสที่สอง เป็นจุดต้อนรับผู้เข้าชม และบันไดใหญ่ที่นำไปสู่ห้องจัดแสดงหลัก โดยพิธีเปิดจะช่วยส่งเสริมความเชื่อมโยง ระหว่างประชาชนสู่ประชาชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมระดับโลกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน